อ่ะ เลขที่ยี่สิบสามเชิญนำวอร์มครับ ตรงกลาง
กระโดดตบสามสิบครั้งเริ่ม หนึ่ง สอง สามสี่ห้าหก เจ็ด แปด เก้าสิบ ห้าหก เจ็ด แปด เก้า สิบเอ็ด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สามสิบ
ครบยังเอวเอวเอว
สามสิบครั้ง เริ่ม สอง สามสี่ห้า หก เจ็ดแปด เก้า สิบ เอ็ด สอง สามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ยี่สิบ เอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ
หมดยัง เชิญครับ อ้าว ชิดแถวเข้ามาครับ ชิดแถวเข้ามาและนั่งลงครับ ครับก็ ในชั่วโมงนี้นะครับเราจะ มาเรียนรู้ และก็ได้รับการฝึกทักษะ ของการเล่นกีฬาวอลเลย์บอล นะครับแต่ก่อนที่จะไปฝึก เราต้อง มาเรียนรู้ ในเรื่องของเอ่อเงินนิดนึงก่อนนะครับ เอ่อ ให้ดู อันนี้อะไรครับ ไม้ปิงปอง กีฬา ถือไว้ อันนี้ไม้อะไร ไม้เทนนิส กีฬาอะไรครับ กีฬาเทนนิสเนาะ ไม้เทนนิสอันนี้ลูกมันเอาถือไว้ อันเนี้ยกีฬาอะไร ฮะ ฟุต แล้วถ้าว่าไม่ใช่ลูกอย่างนี้แต่คล้ายๆกัน ฟุตซอล เล่นกี่คน ถือไว้ฟุตซอล อันเนี้ย อันนี้วอลเลย์บอลชายหาดนะ อันเนี้ย วอลเลย์บอลในร่มอ่ะถือไว้ อ่ะถือไว้ เอ๊ะมีอีกไหมเนาะ อันนี้ลูกอะไรเนี่ยมันไม่มีลม ไม่มีลมลูกอะไรฮะ ลูกบาสเป็นกีฬาอะไรครับ บาสเกตบอลอ่ะกีฬาไหม กีฬาอะไร เป็นกีฬาปะเนี่ย เป็นไหมเนี่ยฮะ อันนี้ฟุตบอลพลาสติก เป็นกีฬาไหม มันก็เป็นกีฬานะ แต่นี่สิ่งที่ครูนำเสนอเมื่อกี้เนี่ย มันเป็นกีฬาในแต่ละชนิดกีฬา คำถามถามว่า กีฬาแต่ละชนิดกีฬาเนี่ยมันสามารถสร้างรายได้ ได้ไหม สร้างยังไงครับ สร้างยังไง สร้างยังไงเอ้าไม้เทนนิสเนี่ย ไม้เทนนิสมันจะสามารถสร้างรายได้ให้กับเราได้ไหม สร้างยังไง ไปแข่งขัน มันสามารถ ทำเป็นอาชีพให้เราได้ไหม ได้ อาชีพอะไรอ่ะ เป็นครูผู้สอนหรือเป็นนักกีฬามืออาชีพ นะครับปิงปอง สร้างได้ไหม ได้ ต้องอะไร ต้องไปแข่งอีกแล้วถ้าไม่ไปแข่งเนี่ยมันจะมีรายได้ไหม ฮะ ฮะ ถ้าเราไม่ไปแข่งมันเนี่ย เราสามารถหารายได้จากไม้ปิงปองได้ไหม ทำยังไงครับ เปิดเปิดคอร์สสอนใช่ไหมครับเราต้องมีความรู้ใช่ไหม เราต้องมีความรู้เราต้องมีความสามารถ เราเปิดคอร์สสอนได้ ไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องไปแข่งก็หารายได้ได้ เทนนิสก็เหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องไปแข่ง นะครับเราก็เป็นโค้ช เปิดสอนได้ครูกำลังจะบอกว่าทุกๆชนิดกีฬา ที่มันมีการแข่งขันมันสามารถที่จะสร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้กับ พวกเราได้ แต่พวกเราจะต้องมีความรู้มีความสามารถและต้องมีทักษะที่มันเหนือกว่าคนอื่น สามารถที่จะไปเป็นนักกีฬาและเข้าแข่งขันได้ นะครับ ก็รวยด้วย หารายได้ได้เยอะด้วย นะครับ เช่นดังๆนักฟุตบอล คนไทยที่หารายได้จาก กีฬาแทมมารินเป็นนักกีฬาเทนนิส ทีมชาติไทยที่ หารายได้ จากกีฬาเทนนิสเวลาลงแข่ง เวลาลงแข่ง มันจะมีเงินรางวัลเขาก็หารายได้ตรงนั้นได้ เอากีฬาเทนนิส ไปสร้างอาชีพให้กับตัวเองได้เอากีฬามวยตอนนี้ดังมาก บางคนไม่ทำเลยครับ ไม่ทำอาชีพอะไรเลยต่อยมวยเป็นอาชีพ แล้วก็ต่อยมวย หาเงินเลี้ยงอะไรครับเลี้ยงครอบครัว โดยเฉพาะนักมวยทาง ทางไหนครับ ทางภาคอีสานเยอะเห็นไหมครับต่อยมวยเพื่อที่จะ หาเงิน เลี้ยงครอบครัวเลี้ยงตัวเอง นะครับ นักมวยนักมวยแล้วอ่ะวอลเลย์บอลวอลเลย์บอล เนี่ยวอลเลย์บอลในร่มเนี่ย มีใครรู้จักปลื้มจิตไหม ปลื้มจิตเป็นใคร กีฬาอะไร เออปลื้มจิตทำอาชีพอะไร เออเล่นกีฬาวอลเลย์บอล เพราะเขามีรายได้จากการแข่งขันวอลเลย์บอล นะฮะปลื้มจิตไม่เหล่านั้นเนี่ย พอตัวเองเกษียณ รู้จักตัวเองเกษียณไหมคือร่างกายมันไม่สามารถที่จะลงไปแข่งขันเหมือนเหมือนตอนวัยรุ่นได้แล้วเขาก็จะผันตัวเอง จากนักกีฬาจากการหารายได้จากนักกีฬาก็จะผันตัวเองกลายมาเป็นอะไรครับ กลายมาเป็นโค้ชกลายมาเป็นผู้ฝึกสอนแล้วเขาก็หารายได้จากการเป็นโค้ช จากการฝึกสอน นะคุณค่า ในตัวของมันและมันสามารถที่จะ สร้างเงิน หารายได้ให้กับเราได้แต่เราต้อง เก่งเราต้องเล่นเราต้องฝึก จน ไปยืนอยู่ในระดับแถวแถวหน้า แล้วมันจะมีคุณค่าหารายได้ให้กับเราได้ นะครับ วันข้างหน้าเผื่อ หลายๆคนอาจจะผันตัวเองไปเป็นนักวอลเลย์บอลทีมชาติไทย อ่า ก็อาจจะมีใครจะไปรู้ใช่ไหมครับแต่ตอนที่เราอยู่ที่นี่ ตอนนี้เราต้องฝึกมัน เพื่อที่จะก้าวไปสู่เป็นนักกีฬาทีมชาติเป็นนักกีฬาอาชีพและสร้างรายได้หารายได้กับมันได้โอเคไหมครับ อ่ะทีนี้มาถึงอ่ะขอขอขอคืนมาถึงทักษะที่เราจะฝึกกันวันนี้นะครับ ทักษะที่เราจะฝึกกันวันนี้ เรียกว่าการ under หรือการเล่นลูกสองมือล่างของกีฬาวอลเลย์บอล ซึ่ง ใคร under เป็นบ้างเนี่ย เอาเนี่ยเป็นป่ะไหนลอง under ให้เพื่อนดูสักทีดิ อ่ะเดี๋ยวเพื่อนดู under ต่อเนื่องเลย อีกครั้งครับอีกครั้ง โอเคตบมือให้เพื่อนหน่อยครับ เอ่ออันเนี้ยเขาเรียกว่าทักษะของ การเล่นวอลเลย์บอลเรียกว่าการ under เรา ดูแล้ว เราได้อะไรบ้าง ได้ดู เห็นอะไรบ้าง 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 ฮะ เห็นอะไรบ้างครับ
วิธีการยืด ย่อ
เห็นทักษะ จับมือเป็นไหมเห็นการจับมือของเพื่อนไหม ต้องจับมือยังไง จับมือไง จะให้ นักเรียนลองฝึกจับมืออ่ะฝึกจับมือก่อนครับ ถือลูกไว้ จับมืออย่างนี้ครับ จับมืออย่างนี้ นะครับ อันที่สองถ้าเห็นจากเพื่อนเมื่อกี้ เวลาเพื่อนตี แขนจะต้องอะไรครับ แขนต้องตึงงออย่างนี้ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ ได้เหมือนกันครับแต่มันไม่ไม่ไม่อะไรไม่ไม่สวยงามไม่ smooth นะครับ แขนตึง อันที่สามถ้าเราดูจากเพื่อนเมื่อกี้ ส่วนไหนที่ปะทะกับลูกวอลเลย์ครับ ส่วนที่เป็นแขน โดนมือได้ไหม โดนได้เขาไม่ได้ว่าแต่มันมันไม่สามารถ control ลูกได้ไม่สามารถที่จะบังคับทิศทางของลูกได้ถ้าโดนมือแล้วมันจะเจ็บเพราะมันโดนอะไรครับ มันโดนข้อนิ้วมันโดนกระดูก แต่ถ้าโดนแขนตรงเนี้ยมันมีเนื้อเยอะ มันจะไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ นะครับ อ้าว อีกอันหนึ่ง อันที่สี่ที่เธอ จะต้องเรียนรู้คือการย่อยืด ย่อ การส่งน้ำหนัก เวลาตีเวลาตีถ้ายืนตีแบบแข็งๆได้ไหม เนี่ยตีแบบแข็งๆเราใช้แรงอยู่อย่างเดียวคือแรงที่อะไรครับ แรงที่แขน แต่ถ้าเมื่อไหร่เราย่อและยืดด้วยมันมีแรงส่งจากขาขึ้นมาแล้วมันจะดูดีขึ้น เห็นไหมครับ มันจะดูดีขึ้น ไม่ต้องย่อมากเนี่ยย่อและยืด ย่อและยืด ย่อและยืด น้ำหนักคงที่ ได้ไหม ทำได้ไหมครับอ่ะเดี๋ยวจะให้ลองฝึก อีกสองคน อีกสองคนอ่ะ อีกคนหนึ่งครับมาเร็ว อีกคนหนึ่งครับ ขออีกคนหนึ่ง อ้าวกระจายออกไปครับ กระจายออกไป กระจายออกไปครับ อ่ะเริ่มฝึกได้ ย่อเข่าแขนตึง ระวัง อ่ะมานี่ เดี๋ยวมันขึ้นไปลูก แขนตึงๆแขนตึงๆครับ ล่างอย่าให้โดนมือครับ ชุดต่อไปพร้อม เริ่มครับ ย่อย่อเข่านิดนึงย่อและยืดย่อและยืดแขนตึงๆ แขนตึงๆครับ under คู่ดูตัวอย่างครับลุก จะให้จับคู่และฝึก under คู่อย่างนี้นะครับ โอ้ยไม่ต้องออกเสียงเยอะก็ได้ ได้ไหม อ้าวจับคู่ คนที่เริ่ม ไปฝึกแล้ว คิดว่าตัวเอง สามารถที่จะ under วอลเลย์บอลได้ไหม ใครคิดว่าตัวเองจะ under ได้ไหนยกมือให้ครูดูสิ เอามือลง แล้วเมื่อเทียบจากสัปดาห์ที่แล้ว กับวันนี้ เธอว่าเธอพัฒนาขึ้นไหม ใครคิดว่าตัวเองพัฒนาขึ้นยกมือ อ้าว ทั้งหมด แถว ตรง เลิกแถว